จบปิ๊งนะฮะ โอเคนะข้อ ทีนี้เมื่อกี้นี้ครูจะอธิบายคำว่า celebration น่ะ ทราบไหมคำนี้ว่าอะไร
การเฉลิม
อ่ะ มันมาจากคำว่า celebrate ใช่ป่ะ celebrate ว่าเฉลิมฉลองคำนามคำว่า celebration ถูกไหมครับ แล้วก็จะมีคำว่า celebrated
Celebrate.
แล้วก็คำว่า celebrity ถูกไหมฮะ celebrate แปลว่าเฉลิมฉลองเป็น verb celebration เป็นคำนามแปลว่าการเฉลิมฉลอง celebrated เป็น adjective แปลว่ามีชื่อเสียง
Celebrate.
ถูกไหมครับ celebrity ก็แปลว่าคนที่มีชื่อเสียง อันนี้เป็น agent noun นะแปลว่า luminary โอเค เรียนจดไว้นะสำคัญนะครับ celebrate แปลว่าอะไรเนี่ยเฉลิมฉลองใช่ไหมครับ celebration แปลว่าการเฉลิมฉลองเนี่ยอาจจะใช้คำว่า feast ก็ได้ หรือคำว่า festival อะไรเงี้ย New Year celebration เนี่ย New Year's festival อะไรเงี้ยนะฮะ celebrate ก็แปลว่าเฉลิมฉลอง เอาใหม่นะฮะ celebrate แปลว่าอะไร
การเฉลิม
เวลาออกเสียงนะ celebrate พูดดิ
Celebrate.
แปลว่าอะไรครับ
Celebrate
การ
การเฉลิมฉลอง celebration ขอโทษ celebrate เฉลิมฉลอง celebration ว่าตาม celebration
Celebration
แปลว่าอะไรครับ
การเฉลิม
การเฉลิมฉลอง
celebrated
Celebrate.
Celebrated
แปลว่า famous แปลว่ามีชื่อเสียงนะ
มีชื่อเสียง
celebrity
คนดัง
Celebrity.
คนดังแปลว่า luminary luminary ก็แปลว่าคนดังเหมือนกัน
Luminary.
คือเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยศัพท์มันก็สำคัญไม่งั้นเวลาเราไปอ่านอะไรเงี้ยแล้วเรารู้ศัพท์น้อยเนี่ยนะ มันก็จะอ่านไม่รู้เรื่อง นะอันนี้เป็นศัพท์ที่สำคัญมากนะสำหรับการอ่านหนังสือทั่วๆไปนะฮะครูคัดมาให้เลยนะมันไม่พูดไม่ได้ในเมื่อมีจังหวะแล้วมันก็ต้องพูด